เอาเสื้อมารีดเพื่อนๆ เสร็จแล้วได้สิบสองดอก ถักได้เยอะแล้วเพื่อนๆ ถักไปเรื่อยๆค่ะ ถักไปเรื่อยๆ งานอดิเรกของป้าเพื่อนๆ มาให้เวลามันผ่านไปโดย เปล่าประโยชน์ มันจะได้ เพลินๆถักไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะทำสีฟ้าต่อเพื่อนๆ ป้าชอบสีนี้นะมันเด่น เดี๋ยวจะเอามาให้ดู สีนี้ก็สวยเพื่อนๆ เพื่อนๆ ป้าหาทาง หาทางม้วนได้แล้วค่ะ โอ้ยคนเรานี่ก็ฉลาดทำนะ ยามว่างดูที่เพื่อนๆ หมุนหา หมุนหา ทำไปจนปลด เกษียณก็ยังมีงานทำเยอะ เพื่อนๆพอดีเลยกับไอ้ เก้าอี้พ่อใหญ่แบร่านะ นี่ป้าทำ ไอ้ม้วนเสร็จแล้วนี่ทำเสื้อทำลายแมลงมุมไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่ามันมีตา มันมีตาแล้วมันทำยาก ไอ้มันเป็นไอ้ดอกสวยอยู่แล้วป้าเลยทำเป็น ไอ้ ดอกรัก เดี๋ยวจะทำให้เสร็จวันนี้เพื่อนๆทำง่ายง่ายนี่ไม่พันกัน ตุ๊กตาป้าพาไปดู เฮ้ย ดิสทิส <laughs> เออเลี้ยงน้อง เพื่อนๆยามว่างของป้านะวันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้านะ ป้าก็จะถัก ถักไปเรื่อยๆค่ะ ไอ อาทิตย์หนึ่งทำไมมันเร็วเพื่อนๆ ไอคนข้างห้องเขาบอกว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ เนี่ยคนข้างห้องเขาบอก พรุ่งนี้วันศุกร์โอ้ยทำไมเวลามันเร็วจังเลยป้าเลยว่าอย่างนี้นะ เวลาเราแก่นะ <laughs> เวลามันช่างผ่านไปเร็วเร็วเพื่อนๆโอ้ยอยากให้เวลาย้อนตอนเราเป็นวัยรุ่นนะ <laughs> ดอกอ่า นี่ดอกรักค่ะเพื่อนๆ ป้าถักดอกแมลงมุมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีต่อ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 เยอะได้นี่ เป็นแบบนี้เยอะก็เลยถัก ดอกรักง่ายๆ <laughs> สีจ้าบไหมคะเพื่อนๆ <laughs> สีจ้าบนะนี่ ซื้อเข็มมาใหม่ค่ะสำหรับมีที่จับด้วยอ่ะเผื่อว่ามันจะไม่เจ็บมือ ถักตัวนี้ไปเจ็บมือค่ะ เพราะว่า เนี่ยไอ้ได้ ไอ้สีนี้มันจะมีตุ่มๆนะตุ่มมันแข็งแล้วมันเข้าไปในไอ้ ช่องช่องไม่ได้ไง ป้าก็เลยไอ้ จะลองดูหยุดสี่วันนี้ถ้ามันไม่เจ็บมือก็จะไปซื้ออีก ตัวนี้เจ็บมือมากเลยค่ะ ไอ้นี่ก็เป็นตุ่มๆเหมือนกันนะ เป็นตุ่มๆแต่มันแต่มันนุ่ม มันนุ่มไอ้นี่ก็เป็นตุ่มแต่มันนุ่มเพื่อนๆ ไอ้ <laughs> สีนี้จ้าบดีไหมคะ เขาให้ใส่ ใส่นี่นะใส่เข็มถัก โครเชต์แบบนี้นะคะแต่ป้าจะ ถักเป็นเป็นเข็มด้วยถักเป็นไม้นิดด้วย เข็มตัวนี้มันไม่มีที่จับเวลาถักเจ็บมือ เพื่อนๆเจ็บนิ้วโป้ง นี่ป้าก็เลยเอาแบบนี้มาเดี๋ยวลองถักดูถ้าว่ามัน มันไม่เจ็บมือป้าก็จะไปซื้อมาอีก ไอ้ตัวนี้มันแข็ง มันแข็งแล้วมัน มันมีช่วงไอ้เป็นตุ่มๆนะเพื่อนๆนี่เป็นตุ่มๆแล้วเบอร์มันเล็กไง เบอร์มันเล็กแล้วมันสอดไม่ไป สีจ้าบดีไหมเพื่อนๆนี่นุ่มนุ่ม ถึงมันจะแข็งๆอย่างนี้นะใหญ่ๆอย่างนี้นะมันก็นุ่มนี่นุ่มนุ่มมือ นี่นี่ก็นุ่มมืออันนี้แข็งค่ะเพื่อนๆนี่แข็ง สีจ้าบดีไหมคะนี่ก็นุ่มนุ่มมือ อันนี้เขาถักใส่ไอ้ไม้นะเพื่อนๆ ถักใส่ไม้ เดี๋ยวป้าจะไปซื้อไม้นี่ก็ถักที่เช็ดเท้านะอันนี้เบอร์ใหญ่ไปเบอร์แปดนี่เขาบอก ให้เอาเบอร์สี่นะ นี่เขาบอกให้เอาเบอร์สี่ สิบเมตรนะเพื่อนๆเอาเบอร์สี่ แต่ป้าจะถักไอ้ ถักตัวนี้ด้วยค่ะเป็นเสื้อ นี่ ถักหลายๆแบบเพื่อนๆ <laughs>